ในสงครามเวียดนามแทนที่คนเวียดนามจะรู้สึกเกลียดอเมริกามากกว่า แต่คนเวียดนามกลับเกลียดกองทัพเกาหลีใต้มากกว่าอเมริกาเสียอีก จนเป็นสาเหตุที่พวกเขาเริ่มเข้ากับเวียดกง และเพ่งเล็งทหารต่างชาติที่ไม่ใช่อเมริกา เกาหลีมักเป็นเป้าอันดับแรกๆเลยทีเดียว ทหารเกาหลีเข้ามาในสงครามเวียดนาม สามจุดห้า แสนกว่าคน มากเป็นอันดับสองรองจากอเมริกา จุดจุดจุด เหมือนพวกเขาเก็บกดและแค้นคอมมิวนิสต์หรือเพราะอะไร พวกเขามักจะมาระบายกับพลเรือนเวียดนาม ฆ่าพลเรือนที่เป็นคนแก่และเด็กข่มขืนและสังหารหมู่ หญิงสาวเวียดนามจำนวนหลายพันคนมักตกเป็นเหยื่อข่มขืนจากทหารเกาหลีใต้ จนทำให้ทุกวันนี้มีลูกหลานที่เกิดจากการถูกข่มขืนจากทหารเกาหลีใต้จำนวนมากซึ่งคนเวียดนามเรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าไลไดฮานหรือพวกลูกเกาหลีในสงครามเวียดนาม ทหารเกาหลีในยุคนั้นยังยากจนและไร้สวัสดิการที่ดี พวกเขาจึงเก็บเงินที่ได้จากอเมริกันส่งกลับไปให้ที่บ้านในเกาหลี พวกเขาจึงไม่มีเงินที่จะเที่ยวผู้หญิงเหมือนทหารอเมริกัน ทางเลือกที่พวกเขาจะปลดปล่อยและกระทำคือข่มขืนสาวบ้านนาบ้านนอกห่างไกลจากทางการในเวียดนาม ซึ่งแซ่ซ้องจนโด่งดังคอยหลอกหลอนหญิงสาวเวียดนามมาจนวันนี้ เหยื่อรายหนึ่งที่มีลูกเป็นไลไดฮานกล่าวว่า ขณะที่ครอบครัวของเธอกำลังออกไปทำไร่ทำนา จึงให้เธอเฝ้าร้านขายของที่บ้าน ขณะนั้นมีทหารเกาหลีลาดตระเวนมาผ่านร้านเธอ มีทหารเกาหลีมาขอซื้อซอสถั่วเหลืองกับเธอ ขณะที่เธอกำลังยื่นมือไปรับเงิน ทหารเกาหลีจึงดึงเธอฉุดกระชากลากถูเธอไปข่มขืนที่หลังบ้าน ต่อมาไม่นานเธอจึงตั้งท้อง พ่อแม่รู้เขาจึงทุบตีเธอและคนในหมู่บ้านด่าทอไม่คบค้าสมาคม ว่าเธอตั้งท้องให้ปีศาจและจะพาคนเกาหลีมาฆ่าคนในหมู่บ้าน เมื่อทหารกลุ่มเดิมกลับมาเห็นเธอตั้งท้อง เธอจึงตัดสินใจไปอยู่กับเขาที่ค่าย แต่อยู่ที่นั้นเธอหาได้รับความรักจากเขามีเพียงแต่การข่มขืน จนเธอตั้งท้องลูกอีกคนเมื่อเขาได้ย้ายกลับจึงทิ้งเธอและลูกไปอย่างไม่ใยดี และยังมีการแจ้งรายงานว่าทหารเกาหลีสังหารหมู่ชาวเวียดนาม ราวเกือบ เจ็ดสิบ ครั้ง แต่เท่าที่ติดตามมีหลักฐานยืนยันได้ มี สี่สิบห้า ครั้ง และคนที่ตายมักเป็นพลเรือนที่เป็นเด็กและผู้หญิง ยุทธวิธีแบบสร้างความกลัวและกวาดล้างเวียดกงโดยไม่สนใจว่าเป็นเด็กหรือผู้หญิง รายงานอื่นๆระบุว่าปฏิบัติการในหุบเขาตุยโฮอาเป็นการสังหารหมู่และการสังหารโหดต่อพลเรือน เนื่องจากมีรายงานว่าเริ่มมีการลดจำนวนประชากรอย่างเป็นระบบและแพร่หลาย ภูมิภาคในขณะที่อ้างว่าพลเรือนถูกสังหารซึ่งมักเป็นผู้หญิงและเด็กเป็นศัตรูคู่ต่อสู้ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวบ้านกับรัฐบาลลดลงอย่างมากและชาวบ้านที่เป็นกลางเริ่มเข้าร่วมกับเวียดกงเนื่องจากอาชญากรรมสงครามที่ชาวเวียดนามต้องพบเจออย่างไร้ความเป็นธรรมและการสังหารโหด เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่ากองกำลังเกาหลีเริ่มกำจัดพื้นที่ที่กว้างขึ้นรวมถึงซอนติน บินสันและเขตทินโฮอาในจังหวัดฉวงไงเพื่อตอบโต้ต่อชุดการซุ่มโจมตีของเวียดกง รายงานว่าการสังหารหมู่เช่นที่วินเอ็กอวนและพื้นที่อื่นๆอีกมากมายได้รับการอธิบายโดยพยานว่าการสังหารหมู่เด็กและครอบครัวทั้งหมดเพื่อที่จะพยายามกำจัดเวียดกงพื้นที่ชายฝั่งตอนกลางสามจังหวัดโดยการสังหารที่ไม่ได้รับการพิสูจน์สอบสวนและไม่เลือกว่าจะเป็นเพศใดวัยใด การกระทำเช่นนี้ส่วนใหญ่ทำให้ชาวบ้านเข้าร่วมกับกลุ่มเวียดกงกระทรวงกลาโหมเกาหลีได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวทั้งหมดและไม่เคยรับผิดชอบกับอาชญากรรมสงครามเหล่านั้น รัฐบาลเกาหลีใช้วิธีการลงทุนจำนวนมหาศาลเหล่านั้นที่เวียดนามจนเป็นอันดับต้นๆของเวียดนามรัฐบาลเวียดนามก็ยอมเงียบแลกกับเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากเกาหลีที่มาสร้างรายได้ให้ประเทศ ถึงแม้จะมีทหารเกาหลีในสงครามเวียดนามส่วนหนึ่งออกมายอมรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์นั้น แม้กระทั่งมาที่เวียดนามเพื่อช่วยเหลือทางการกุศลมูลนิธิสังคมช่วยเหลือเหยื่อในสงครามเวียดนามบ้าง และเคยสารภาพเล่าเรื่องที่ทำหรือพบเจอว่าในกองหมวดของตนก็อยู่ในเหตุการณ์สังหารหมู่เป็นพยานว่าเพื่อนร่วมกองของตนเคยยิงคนแก่และเด็กที่ไม่มีอาวุธแค่อยากยิงระบายอารมณ์และอ้างว่าเป็นเวียดกงและการก่ออาชญากรรมในเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมาย แต่ทหารผ่านศึกจำนวนมากในเกาหลีกลับไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดและออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของทหารเกาหลี แม้กระทั่งเคยรวมตัวม็อบทหารผ่านศึกกว่า สองพัน เพื่อเดินไปประท้วงไล่จำเลยชาวเวียดนามที่มาขึ้นฟ้องศาลที่เกาหลีจนต้องออกจากที่พำนักชั่วคราว ถึงอย่างไรทุกวันนี้เกาหลีเองก็ไม่คิดจะเอ่ยปริปากหรือออกมาขอโทษชาวเวียดนาม แถลงการขอโทษต่อหน้าสาธารณชนเพราะพรรคอนุรักษ์นิยมเกาหลีไม่ยอมและทหารเกาหลีจำนวนมากไม่ยอมรับหรือสนับสนุนคำแถลงการขอโทษครั้งนี้เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเกาหลี
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ในการชมคลิปนี้ ขอความกรุณากดติดตามและระฆังแจ้งเตือน เพื่อให้เราได้รับใช้ท่าน ในทุกข่าวสารข้อมูล กราบขอบพระคุณค่ะ